สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะ เด็กๆ อี พี นี้นะคะ จะเป็น อี พี ที่ ห้าขีดสิบสอง แล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ร้อยละนะคะ และหัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้นั่นก็คือ โจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับกำไรนะคะ เด็กๆ จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะวันนี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยมีคลิปวิดีโอนะคะ จากโปรเจกต์ สิบสี่ ของสสวทนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน และอยากจะฝากให้เด็กๆนะคะ ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากคลิปวิดีโอนี้ และให้เป็นความรู้เพื่อที่เราจะไปฝึกปฏิบัติกิจกรรม หรือทำกิจกรรมนั่นเองนะคะ เด็กๆ และเอาไว้ต่อยอดในการเรียนในระดับที่สูงขึ้นนะคะ เด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอกันค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน เมื่อคลิปที่แล้ว นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของกำไร ขาดทุนเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ไปแล้วใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับกำไรค่ะ เอ แล้วนักเรียนจำการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ในรูปเศษส่วนได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันเลยค่ะนักเรียน ร้อยละยี่สิบห้าเขียนในรูปเศษส่วนได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ได้เศษยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยค่ะ แล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนในรูปเศษส่วนได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ได้เศษ สามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ให้เขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับนะคะ ร้อยละสามสิบห้าของสองร้อยนักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะเขียนได้เศษสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยของสองร้อยเท่ากับเศษสามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยสองร้อยค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของสามร้อยเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะเขียนได้เศษสี่สิบแปดส่วนหนึ่งร้อยของสามร้อยเท่ากับเศษสี่สิบแปดส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยสามร้อยค่ะ ก่อนที่เราจะไปพิจารณาสถานการณ์เพื่อแสดงที่หาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับกำไรนะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะจำวิธีการของบัญญัติไตรยางศ์นะคะว่านักเรียนจะจำได้หรือเปล่าคะเดี๋ยวเราไปทบทวนกันเลยค่ะ แม่ค้าขายขนมหกชิ้นราคายี่สิบเอ็ดบาทถ้าแดงซื้อขนมสามสิบห้าบาทจะได้ขนมกี่ชิ้น จากสถานการณ์นักเรียนมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะใช้บัญญัติไตรยางศ์ค่ะเอ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าการเขียนในรูปบัญญัติไตรยางศ์นักเรียนจะต้องเขียนกี่บรรทัดคะ เก่งมากเลยค่ะ เขียนสามบรรทัดด้วยกันนะคะ และสิ่งที่โจทย์ถามนักเรียนจะเขียนไว้ด้านใดคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนเขียนไว้ด้านขวาค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะเขียนในรูปบัญญัติไตรยางศ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะซื้อขนมยี่สิบเอ็ดบาทได้ขนมหกชิ้นถ้าซื้อขนมหนึ่งบาทจะได้ขนมเศษหกส่วนยี่สิบเอ็ดชิ้นถ้าซื้อขนมสามสิบห้าบาทจะได้ขนมสามสิบห้าคูณด้วยเศษหกส่วนยี่สิบเอ็ดเท่ากับสิบชิ้นค่ะ สถานการณ์ต่อไปให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบเลยนะคะ ร้านค้าซื้อโคมไฟอันหนึ่งราคาเก้าร้อยหกสิบบาทขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าขายโคมไฟนี้ได้กำไรกี่บาทนักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ร้านค้าขายโคมไฟนี้ได้กำไรกี่บาท เอ๊ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งที่โจทย์บอกมีอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ ร้านค้าซื้อโคมไฟอันหนึ่งราคา เก้าร้อยหกสิบ บาท ขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะทราบทุนและร้อยละของกำไรแล้ว นักเรียนจะหาว่าได้กำไรกี่บาทอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช้บัญญัติไตรยางศ์ค่ะ ขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าซื้อโคมไฟ หนึ่งร้อย บาท จะขายได้กำไร ยี่สิบห้า บาท แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่า ถ้าซื้อโคมไฟ หนึ่ง บาท จะขายได้กำไรกี่บาทคะ เก่งมากเลยค่ะ ขายได้เศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย บาทค่ะ ร้านค้าซื้อโคมไฟมาราคา เก้าร้อยหกสิบ บาท ขายได้กำไรกี่บาทคะ เก่งมากเลยค่ะ ขายได้กำไร เก้าร้อยหกสิบ คูณด้วยเศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ แล้วนักเรียนนะคะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของบัญญัติไตรยางศ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าซื้อโคมไฟ หนึ่งร้อย บาท จะขายได้กำไร ยี่สิบห้า บาท ถ้าซื้อโคมไฟ หนึ่ง บาท จะขายได้กำไรเศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย บาท ร้านค้าซื้อโคมไฟมาราคา เก้าร้อยหกสิบ บาท ขายได้กำไร เก้าร้อยหกสิบ คูณด้วยเศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ร้านค้าขายโคมไฟได้กำไร สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะนักเรียน จากสถานการณ์ นักเรียนมีวิธีการหาคำตอบแบบอื่นไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนในรูปของเศษส่วนได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ได้เศษ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ และนักเรียนคะ จากสถานการณ์ร้านค้าซื้อโคมไฟราคากี่บาทคะ ถูกต้องค่ะ เก้าร้อยหกสิบ บาทค่ะ ขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาโคมไฟ เท่ากับขายได้กำไรเศษ ยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ของราคาโคมไฟ เขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคา เก้าร้อยหกสิบ บาท คิดเป็นเศษ ยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วย เก้าร้อยหกสิบ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ดังนั้นร้านค้าขายโคมไฟได้กำไร สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ จากสถานการณ์นี้นะคะนักเรียน นักเรียนใช้วิธีการหาคำตอบทั้งหมด สอง วิธีค่ะ วิธีที่หนึ่งก็คือวิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ และวิธีที่สองก็คือวิธีวิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ตรวจสอบคำตอบนะคะ โดยใช้เครื่องคิดเลขค่ะนักเรียน ให้นักเรียนตรวจสอบทั้งสองวิธีเลยนะคะ แบบที่หนึ่ง บัญญัติไตรยางศ์หากำไรจาก เก้าร้อยหกสิบ คูณด้วยเศษ ยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย หรือ เก้าร้อยหกสิบ คูณด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แบบที่สอง เศษส่วนของจำนวนนับ หากำไรจากเศษ ยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วย เก้าร้อยหกสิบ ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ กดพักเพื่อทำกิจกรรมค่ะ โดยให้นักเรียนกดเครื่องคิดเลขเพื่อตรวจสอบคำตอบนะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้ว ให้นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ บัญญัติไตรยางศ์ค่ะ นักเรียนกดเครื่องคิดเลขนะคะ เก้าร้อยหกสิบ คูณด้วย ยี่สิบห้า หารด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ค่ะ หรือนักเรียนกดเครื่องคิดเลข เก้าร้อยหกสิบ คูณด้วย ยี่สิบห้า แล้วกดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ คำตอบก็จะได้ สองร้อยสี่สิบ เหมือนกันค่ะ ส่วนแบบที่สองนะคะ ให้นักเรียนกดเครื่องคิดเลข ยี่สิบห้า หารด้วย หนึ่งร้อย แล้วคูณด้วย เก้าร้อยหกสิบ ค่ะ คำตอบก็จะได้ สองร้อยสี่สิบ ค่ะ แสดงว่า สองร้อยสี่สิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะ พิจารณาสถานการณ์ต่อไปกันเลยค่ะ ออมสินซื้อหูฟังราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ขายต่อให้แก้วตาได้กำไรร้อยละสามสิบ ออมสินขายหูฟังได้กำไรกี่บาท นักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ ออมสินขายหูฟังได้กำไรกี่บาท เอ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งที่โจทย์บอกมีอะไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ออมสินซื้อหูฟังราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ขายต่อให้แก้วตาได้กำไรร้อยละสามสิบค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะทราบทุนและร้อยละของกำไรแล้ว นักเรียนจะหาว่าได้กำไรกี่บาทอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช้บัญญัติไตรยางศ์ค่ะ ขายได้กำไรร้อยละสามสิบ นักเรียนทราบไหมคะว่ามีความหมายว่าอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ ถ้าซื้อหูฟังหนึ่งร้อยบาท จะขายได้กำไรสามสิบบาท แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่า ถ้าซื้อหูฟังหนึ่งบาท จะขายได้กำไรกี่บาทคะ เก่งมากเลยค่ะ ได้เศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยค่ะ แล้วจากสถานการณ์นะคะ ออมสินซื้อหูฟังราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ขายได้กำไรกี่บาทคะ เก่งมากเลยค่ะ ขายได้กำไร หนึ่งพันสี่ร้อย คูณด้วยเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ถ้าซื้อหูฟังหนึ่งร้อยบาท จะขายได้กำไรสามสิบบาท ถ้าซื้อหูฟังหนึ่งบาท จะขายได้กำไรเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยบาท ออมสินซื้อหูฟังมาราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ขายได้กำไร หนึ่งพันสี่ร้อย คูณด้วยเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ออมสินขายหูฟังได้กำไร สี่ร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ จากสถานการณ์นะคะ นักเรียนมีวิธีการหาคำตอบแบบอื่นไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ ร้อยละสามสิบ นักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนในรูปของเศษส่วนได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ได้เศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยค่ะ แล้วจากสถานการณ์นะคะ ออมสินซื้อหูฟังราคากี่บาทคะ เก่งมากเลยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ขายได้กำไรร้อยละสามสิบของราคาหูฟัง เท่ากับขายได้กำไรเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยของราคาหูฟัง นักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะกำไรร้อยละสามสิบของราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทคิดเป็นเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วย หนึ่งพันสี่ร้อย เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ บาทดังนั้นออมสินขายหูฟังได้กำไร สี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ให้นักเรียนนะคะตรวจสอบคำตอบโดยใช้เครื่องคิดเลขเหมือนเดิมค่ะตรวจสอบคำตอบทั้งสองวิธีเลยนะคะ แบบที่หนึ่งบัญญัติไตรยางศ์ค่ะหากำไรจาก หนึ่งพันสี่ร้อย คูณด้วยเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพันสี่ร้อย คูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แบบที่สองนะคะเศษส่วนของจำนวนนับหากำไรจากเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วย หนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ ให้นักเรียนนะคะกดพักเพื่อทำกิจกรรมค่ะโดยให้นักเรียนกดเครื่องคิดเลขเพื่อตรวจสอบคำตอบนะคะเมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วให้นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อเลยค่ะ แบบที่หนึ่งบัญญัติไตรยางศ์นักเรียนกดเครื่องคิดเลข หนึ่งพันสี่ร้อย คูณด้วย สามสิบ หารด้วย หนึ่งร้อย ก็จะได้คำตอบ สี่ร้อยยี่สิบ ค่ะหรือกดเครื่องคิดเลข หนึ่งพันสี่ร้อย คูณด้วย สามสิบ แล้วกดเปอร์เซ็นต์นะคะก็จะได้คำตอบเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ เหมือนกันค่ะ แบบที่สองเศษส่วนของจำนวนนับนักเรียนกดเครื่องคิดเลข สามสิบ หารด้วย หนึ่งร้อย คูณด้วย หนึ่งพันสี่ร้อย ก็จะได้คำตอบเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ ค่ะแสดงว่า สี่ร้อยยี่สิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับกำไรนะคะมีอยู่สองสถานการณ์ค่ะนักเรียนแต่ละสถานการณ์ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดหาคำตอบทั้งสองวิธีนะคะวิธีที่หนึ่งคือวิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์ค่ะวิธีที่สองคือวิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับนะคะโดยให้นักเรียนนะคะกดพักเพื่อทำกิจกรรมค่ะเมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วให้นักเรียนกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพิจารณาสถานการณ์แรกกันเลยนะคะ ร้านค้าซื้อจักรยานคันหนึ่งราคา สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาทต้องการขายให้ได้กำไรร้อยละสามสิบห้าร้านค้าขายจักรยานได้กำไรกี่บาท ให้นักเรียนนะคะกดพักเพื่อทำกิจกรรมค่ะเมื่อเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะกดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สถานการณ์นี้นะคะ นักเรียนแสดงวิธีคิดหาคำตอบ โดยใช้วิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ขายได้กำไรร้อยละ สามสิบห้า หมายความว่า ถ้าซื้อจักรยาน หนึ่งร้อย บาท จะขายได้กำไร สามสิบห้า บาท ถ้าซื้อจักรยาน หนึ่ง บาท จะขายได้กำไรเศษ สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย บาท ร้านค้าซื้อจักรยาน สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ขายได้กำไร สามพันเก้าร้อยหกสิบ คูณด้วยเศษ สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ร้านค้าขายจักรยานได้กำไร หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก บาทค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ แสดงวิธีคิดหาคำตอบ โดยใช้วิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ ให้นักเรียนนะคะ กดพักค่ะ เพื่อทำกิจกรรมนะคะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้กดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ร้อยละ สามสิบห้า เขียนในรูปของเศษส่วนได้เป็นเศษ สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ร้านค้าซื้อจักรยานราคา สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ขายได้กำไรร้อยละ สามสิบห้า ของราคาจักรยาน เท่ากับขายได้กำไรเศษ สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ของราคาจักรยาน นักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ กำไรร้อยละ สามสิบห้า ของราคา สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาท คิดเป็นเศษ สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย สามพันเก้าร้อยหกสิบ เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ร้านค้าขายจักรยานได้กำไร หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก บาทค่ะ สถานการณ์ที่สองนะคะนักเรียน ร้านค้าซื้อเตาอบราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาท ถ้าต้องการขายให้ได้กำไร สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าขายเตาอบได้กำไรกี่บาท ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดหาคำตอบ โดยใช้วิธีคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ นักเรียนกดพักเพื่อทำกิจกรรมค่ะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้กดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ขายได้กำไร สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าซื้อเตาอบ หนึ่งร้อย บาท จะขายได้กำไร สี่สิบห้า บาท ถ้าซื้อเตาอบ หนึ่ง บาท จะขายได้กำไรเศษ สี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย บาท ร้านค้าซื้อเตาอบ สี่พันเจ็ดร้อย บาท ขายได้กำไร สี่พันเจ็ดร้อย คูณด้วยเศษ สี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ร้านค้าขายเตาอบได้กำไร สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราแสดงวิธีคิดหาคำตอบ โดยใช้วิธีคิดแบบใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนของจำนวนนับค่ะ นักเรียนกดพักเพื่อทำกิจกรรมนะคะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้กดเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขียนในรูปของเศษส่วนได้เป็นเศษ สี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ร้านค้าซื้อเตาอบราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาท ขายได้กำไร สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเตาอบ เท่ากับขายได้กำไรเศษ สี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ของราคาเตาอบ เขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนนับได้ดังนี้ กำไร สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาท คิดเป็นเศษ สี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สี่พันเจ็ดร้อย เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาท ดังนั้นนะคะ ร้านค้าขายเตาอบได้กำไร สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ สนุกใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นคลิปที่สนุกและก็มีเนื้อหาสาระที่ครบถ้วนนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยนะคะก็จะ มีกิจกรรมฝึกทักษะนะคะมาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันนะคะเด็กๆซึ่ง ให้เด็กๆนะคะได้ทำลงในสมุดนะคะ ซึ่งจะมีโจทย์ทั้งหมดหนึ่งข้อด้วยกันนะคะ โดย โจทย์ดังต่อไปนี้นะคะ เด็กๆให้ลอกโจทย์ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยแสดงวิธีหาคำตอบ โดยอาจจะใช้ความรู้เรื่องบัญญัติไตรยางศ์หรือเรื่องเศษส่วนของจำนวนนับนะคะ เด็กๆมาช่วยในการหาคำตอบของข้อนี้นะคะ สรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้กันนะคะ เด็กๆนั่นก็คือการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับกำไรนะคะ เริ่มจากการอ่านทำความเข้าใจสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เด็กๆ และสิ่งที่โจทย์บอกก่อนนะคะ เด็กๆ หลังจากนั้นเราก็จะวางแผนแก้ปัญหาโดยนักเรียนอาจใช้ความรู้เรื่องบัญญัติไตรยางศ์หรือเศษส่วนของจำนวนนับ แล้วดำเนินการหาคำตอบ และสุดท้ายอย่าลืมตรวจคำตอบนะคะเด็กๆ ว่าเราทำถูกต้องหรือเปล่านะคะ นักเรียนอาจจะใช้เครื่องคิดเลขในการช่วยตรวจคำตอบก็ได้นะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับ วันนี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยนะคะ ก็อยากจะฝากให้เด็กๆ คนไหนที่เรียนแล้วไม่เข้าใจสามารถกลับมาฟังคลิปวิดีโอซ้ำนะคะ หรือศึกษาในหนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ ป ห้า สำนักพิมพ์ สสวท เพิ่มเติมได้นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูน้ำอ้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะเด็กๆ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ